ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้มาอยู่ที่หน้างานใกล้ๆกับบ้านแม่ยายนะครับผมแถวนครปฐมนะครับก็ฝั่งตรงนู้นครับจะเห็นได้ก็คือวัดเกษตรารามนะครับผมนครปฐมนะครับก็มาเซ็นสัญญากับทางลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะครับก็คือเป็นคนรู้จักกันกับทางแม่ยายกับทางแฟนนะครับผมก็คือสร้างบ้านหนึ่งหลังเป็นบ้านคอนกรีตสองชั้นนะครับขนาดหกคูณเก้า สองชั้นนะครับผมในงบประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับผมก็ตอนนี้เซ็นสัญญาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตัวโครงสร้างบ้านเดี๋ยวผมจะเปิดภาพให้ดูนะครับผมก็เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณรอบๆบ้านตัวนี้ก่อนนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแบบบ้านนะครับ เห็นไหมเอ่ย อ่าเดี๋ยวผมแพนตัวแบบบ้านให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับผมบ้านหลังนี้จะมีขนาดอยู่ที่หน้ากว้างนะครับผมก็คือเก้าเมตรนะครับหกคูณเก้าเมตรนะครับผมก็จะมีสามห้องนอน หนึ่งห้องโถงใหญ่นะครับผมแล้วก็มีห้องโถงด้านบนมีห้องครัวด้านล่างที่ยื่นออกไปทางด้านหลังบ้านนะครับผมแล้วก็ เป็นบันไดคอนกรีตทางขึ้นนะครับผมก็เดี๋ยว ตัวนี้จะเป็นในส่วนของด้านหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังบ้านนะครับ อ่าอันนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นด้านข้างตัวบ้านนะครับผมด้านข้างตรงนี้นะครับผมจะเป็นข้างบ้านที่อยู่ตรงฝั่งตรงฝั่งด้านนี้นะครับผมข้างตรงนี้นะครับนี่จะเป็น จะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ด้านหลังบ้านนะครับผมจะเป็นห้องครัวยื่นออกมาจากตัวหลังบ้านก็คือ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้มาทำการเซ็นสัญญานะครับผมคลิปนี้นะครับ อ่ะเราก็มาเซ็นสัญญากับทางลูกค้าไว้นะครับวันนี้นะครับมีการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงในส่วนของแบบการก่อสร้างนิดหนึ่งก็คือลูกค้าขอเร่งเวลาในการก่อสร้างให้เร็วขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีในส่วนของเลิกลงเสาเอกนะครับผมแล้วก็บ้านหลังนี้ปรับระบบใหม่นะครับก็คือจากของเดิมที่เป็นบ้านก่อฉาบจะเปลี่ยนเป็นบ้านผนังหล่อสำเร็จรูปนะครับอย่างในรูปที่ที่ผมเคยทำที่ ปากช่อง นะ นะครับรูปนี้นะครับ แล้วก็ ที่ ปากน้ำนะครับผม ก็เพื่อนๆสองหลังนี้เพื่อนๆสามารถไปย้อนดูย้อนหลังได้นะครับในคลิปใน YouTube นะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมย้อนหลังดูได้นะครับผมตัวนี้นะครับก็วันนี้นะครับมา mark ตำแหน่งเพื่อนัด
ในส่วนของ ช่างเสาเข็มนะครับผมมาลงเข็มให้ที่นี่นะครับก็บ้านหลังนี้จะมีขนาดอยู่ที่หกคูณเก้านะครับแล้วก็ต่อเติมในส่วนของด้านหลังห้องครัวไปอีกสามคูณหกเมตรนะครับผม ก็เราจะลงในส่วนของเสาเข็มเป็นเข็มปั้นจันใหญ่จะลงเป็น ไอ ยี่สิบสองนะครับ อ่ะจะลงเป็นเข็ม ไอ ยี่สิบสองนะครับจำนวนทั้งหมดสิบห้าต้นนะครับตอกลงไปเนี่ย เอ่อต้องไม่น้อยกว่าสิบหกเมตรก็คือเราแม็กไว้ที่สิบแปดเมตรนะครับผมเพราะว่าบ้านเป็นบ้านสองชั้นเราลงเข็มเพิ่มเรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทำการ mark ผังตรงนี้นะครับผมเพื่อตีตำแหน่งให้ปั้นจันอาทิตย์หน้าเข้ามาตีเข็มนะครับบ้านหลังนี้จะตั้งอยู่ตรงนี้เลยอย่างนี้เลยนะครับผมตึ้ง ตรงนี้นะครับทั้งหมดนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เพิ่งมาถึงกันนะครับก็เดี๋ยวไปเตรียมตัวเตรียมของเตรียมเครื่องมือ mark ตำแหน่ง mark จุดตอกตอกหลักไว้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยว อาทิตย์หน้าให้ช่างเสาเข็มมาต่อกันนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้ไปเตรียมของก่อนแล้วเดี๋ยว mark ตำแหน่งเสร็จเดี๋ยวเรามาถ่าย <coughs> แน่นหน้าอกครับผมเพิ่งกินข้าวมาเยอะจุกก็เดี๋ยวเรามาถ่ายภาพรวมกันอีกทีนะครับผมครับผมตอนนี้ก็ ตีผังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือโซนด้านนี้จะเป็นในโซนของด้านหน้าหน้าบ้านนะครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็ตอนนี้ปักหลักเรียบร้อยนะครับก็ mark ตำแหน่งไว้แล้วก็พ่นสีสเปรย์ไว้เดี๋ยวจะให้พี่ ช่างเสาเข็มนะครับมาตอกตามตำแหน่งที่เรา mark ไว้นะครับก็จะมีปัญหานิดนึงก็คือตรง ต้นไม้ต้นนี้นะครับผมต้องขุดทิ้งกับกองนี้กองนี้ต้องตักออกนะครับเพราะว่าเข็มต้นนึงมันไปลงตรงนู้นนะครับไม่พ้นนะครับ ก็เดี๋ยว เอาแมคโครนะครับมาเคลียร์ดินออกทั้งหมด แล้วก็เพื่อปรับพื้นที่ให้เรียบเพื่อให้พี่ปั้นจันเข้ามาตีงานง่ายๆนะครับผมทีนี้ ก็งานวันนี้ก็เสร็จสรรพเป็นเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ เดี๋ยววันที่เอาแมคโครมาปรับที่เดี๋ยวเรามาอัปเดตความคืบหน้ากันอีกสักครั้งนะครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube สอสุนันท์การช่างให้ผมด้วยนะครับ ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับทีมงานสอสุขนันท์การช่างนะครับผมกับบ้านน็อกดาวน์สุขนันท์นะครับก็วันนี้มาอยู่กันที่หน้างาน นครปฐมนะครับก็คือมาสร้างบ้านให้กับญาติของทางแม่ยายพ่อตานะครับก็เป็นบ้านของทางพี่ปุ้ยเป็นบ้านคอนกรีตสองชั้นนะครับผมตอนนี้ ได้เลิกนะครับก็คือมาลงเสาเข็มตอกปั้นจันนะครับสิบแปดเมตรนะครับตอนนี้ปั้นจันก็มาพร้อมที่หน้างานแล้ว นะครับผมก็จะลงทั้งหมด สิบ ห้าต้นนะครับผมเข็มเป็นเข็ม ไอ ยี่สิบสองนะครับผม นี่นะครับผมเข็มเป็นเข็ม ไอ ยี่สิบสองนะครับผมตอกทั้งหมดสิบห้าต้นนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะตอกลงสักเท่าไหร่นะเพราะว่าดินแถวนี้เต็มที่ก็ประมาณสิบ สิบสี่ สิบหกนะครับผมแต่ว่าทีนี้มันอยู่ริมคลองเราก็เลยตั้งหลักไว้เป็นที่ สิบแปดเมตรนะครับผม ตัวบ้านจะอยู่ตรงที่บริเวณของที่ตัวปั้นจันอยู่นะครับเพราะว่าจะเริ่มตั้งตั้งแต่ตรงนั้นของเดิมจริงๆมันจะอยู่ถัดไปตรงด้านนู้นแต่ว่าทีนี้เมื่อวานนี้มาขยับเสาเข็มเพิ่มเอ้ยมาขยับตัวบ้านเพิ่มให้เถิบออกมาทางด้านหน้านี้นะครับอีกสามเมตรนะครับเพื่อป้องกัน ปัญหาระยะยาวคือเผื่อชลประทานเข้ามาแก้ไขในการขุดลอกคลองอะไรอย่างนี้นะครับผม อ่าโอเคนั่นเดี๋ยวผมไปเคลียร์ของให้คนงานก่อน อ่ะอันนี้นะครับผมนี่ก็คือจะเป็นส่วนของเสาเข็มนะครับที่สั่งมาลงไว้นะครับตอนนี้เครื่องปั้นจันก็ได้เดินเครื่องแล้วนะครับผมก็คือเลิกตั้งแต่เก้าโมงนะครับผมก็คือจะตอกเสาเข็มต้นแรกนะครับเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยหน่อยก็คือเดินด้วยเลขเก้านะครับผม จำนะครับผมเข็มนะครับเสาเข็มเป็นเข็ม ไอ ยี่สิบสองนะครับผมตอกทั้งหมด สิบแปดเมตรนะครับผมตั้งไว้ที่สิบแปดเมตรนะครับแต่ว่าจะลงสักประมาณเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเทสโบกันอีกทีนะครับผมตอนนี้ตอนนี้ก็พี่ช่างเข็มก็กำลังเตรียมที่จะ ตั้งแนวตั้งระดับเพื่อที่จะตอกเสาเข็มต้นแรกนะครับ ตอนนี้ก็ติดปัญหานิดหน่อยนะครับบางทีมีติดโคกโคกดินตรงนี้นะครับผมนิดนึงนะครับก็พี่เขาเอา ในส่วนของตีนค้ำยันนะครับเขี่ยดินออกให้นะครับเพราะว่าเราไม่มีรถมาเขี่ยให้นะครับ ก็วันนี้ก็มากันสองคนกับพ่อนะครับผม อ่ะโอเคนะผมเดี๋ยวเรามารอตอนที่พี่เขาตั้งระดับเสร็จแล้วเดี๋ยวตอนนึงเสาเข็มขึ้นตอกต้นแรกเดี๋ยวเรามาถ่ายวีดีโอตอนนั้นกันครับ ครับผม <coughs> ขันคอตอนนี้นะผมปั้นจันเริ่มตั้งเสาของตัวรถปั้นจันขึ้นแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะทำการมาร์กตำแหน่งให้ได้ที่แล้วก็จะไปลากในตัว ของเสาเข็มมาเพื่อตอกตรงจุดต้นนี้เป็นต้นแรกครับซึ่งตรงนี้จะเป็นในส่วนของหลังห้องครัวที่ต่อเติมมานะครับขนาดสามคูณหกนะครับผม อ่าครับผมตอนนี้ก็คือเข็มต้นที่สองนะครับก็คือต้นที่ต่อต้นแรกนะครับแต่ว่าต่อท่อนที่สองนะครับตอนนี้ตอกลงไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือของท่อนที่สองนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีอาการตื้อๆนะครับ เหลือไม่เป็นไรนะครับผมขอให้มันลงให้ถึงเทสตามโบให้ผ่านเท่านั้นก็โอเคแล้วนะครับ นี่คือต้นแรกนะครับผมต้นแรกก็คือตรงนี้เป็นด้านหลังของมุมของห้องครัวนะครับผมตรงนี้
ฝากเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามที่ช่อง YouTube สอสุนันท์การช่างให้ผมด้วยนะครับ มาครับผมคลิปนี้ผมจะพาวิธีมาดูวิธีการ test นะครับว่าเสาเข็มของเราตอกจนตอกไม่ลงแล้วหรือเปล่าครับวิธีเช็คเช็คแบบนี้นะครับ อ่ะขออีกที ขออีกที อ่าโอเคครับผมตอนนี้พี่ก็ทำการขีดไว้ตรงนี้แล้วครับเดี๋ยวเราจะเทสปั้นจันนะครับโดยการให้ตีลงที่ความสูงเท่าเดิมนะครับ อ่าโอเค นะครับผมก็คือ วิธี test นะครับครั้งแรกที่จะเห็นจากเส้นล่างเมื่อกี้นะครับก็คือจะขีดไว้ก่อนนะครับแล้วก็ test โดยการตีเท่าเดิมนะครับใช้เวลาตีสิบเที่ยวนะครับพอหลังจากนั้นแล้วตีเที่ยวหนึ่ง นะครับแล้วเราก็ตีเที่ยวหนึ่ง เพราะว่าดูว่ามันไม่สามารถตอกลงได้แล้วถ้าตอกลงอีกทีหนึ่งคือมันจะ ทำให้ตรงช่วงรอยต่อของเสาเข็มที่เราเชื่อมต่อนะครับมันอาจจะระเบิดหรือแตกด้านล่างได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้เรา test โอเคแล้วนะครับผม มาครับผมเอ่ออันนี้นะครับผมจะพามาให้ดูวิธีการถอยนะครับถอยหลังของตัวปั้นจันนะครับแล้วก็เริ่มตั้งตำแหน่งตั้งระดับในการดึงเสาเข็มไปต่อนะครับก็ อันนี้จะให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับผมอาจจะใช้เวลานานนิดนึงอาจจะน่าเบื่อกันนะครับแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผมขั้นตอนก่อนที่จะมาเป็นบ้านเป็นหลังนะครับผมมันจะประกอบไปด้วยอะไรกันบ้างนะครับว่าความยากง่ายของหน้างานนะครับมีอะไรตรงไหนยังไงนะครับผมซึ่งอย่างตัวเนี้ยมีความมีอุปสรรคใหญ่หลวงเลยนะครับก็คือ เสาเข็มต้นแรกนะครับผมมีความเสี่ยงตรงที่ว่ามันไม่สามารถตอกลงได้มากกว่านี้ซึ่งจริงๆมันจะต้องตอกให้ลอดใต้ระหว่างใต้แท็กแมคโครได้นะครับแต่ว่ามันลอดลงไปไม่ได้เพราะฉะนั้นในการตอกเสาเข็มก็ต้องขยับสูตรใหม่ก็คือตอกแค่แนวนี้ก่อนแล้วก็ตอกแนวคู่นู้นเพื่อกลับตูดด้านหลังของตัวเครื่องปั้นจันนะครับผม เพราะแต่หน้างานวางแผนมาไว้นะครับผมมันจะไม่เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะครับ อ่ะอันนี้นะครับผมก็คือเสาเข็มต้นที่หนึ่งตอนนี้เขาลากขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำการรัด ในส่วนของตัวเสาเข็มนะครับเพื่อ เอาไปตั้งตรงตำแหน่งที่เราจะตอกนะครับผม
นี่นะครับผมเดี๋ยวเขาจะทำการรัดหัวเสาเข็มแล้วก็ยกขึ้นไปแล้วนะครับ นี่นะครับผมให้ดูเสาเข็มนะครับเขียนว่ายี่สิบสอง สิบเมตรนะครับผมเพิ่งผลิตเมื่อวันที่ยี่สิบสามเดือนสิบนี้นะครับผมเสาเข็มของใหม่ไม่ใช่เสาของเก่านะครับผม ก็เสาเข็มใหม่หรือเก่าครับขึ้นอยู่กับว่าโครงสร้างและลักษณะของเขานะครับว่ามีตำหนิแตกหักร้าวอะไรยังไงหรือเปล่าถ้ามีร้าวกลางหรืออะไรก็ช่างเราต้องตัดทิ้งครับไม่เอานะครับผมเปลี่ยนต้นใหม่ทันทีนะครับ มาครับผมตอนนี้เขารัดเสาหัวเข็มแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำการใช้สลิงดึงขึ้นไปเพื่อให้ขนาดกับตัวของแม่ปั้นจันนะครับตอนนี้ อ่ะทีนี้นะครับผมเมื่อเรายกเสาเข็มขึ้นลอยแล้วนะครับผมพี่ด้านล่างครับก็จะทำการจับปลายของเสาเข็มนะครับให้ตรงกับตำแหน่ง <coughs> ให้ตรงกับตำแหน่งที่เรา mark จุดไว้นะครับผมแล้วก็จะทำการ test ดิ่งนะครับ test ดิ่งในการจับเสาเข็มให้ตรงซ้ายขวานะครับผมเพื่อให้ได้แนวระดับน้ำเวลาต่อปุ๊บเสาจะได้ไม่เอียงหรือแฉลบออกไปด้านข้างซ้ายหรือขวานะครับ อ่ะครับผมเมื่อตั้งตำแหน่งเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขาก็จะทำการจับประหลอดนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับผมกด คลิปถ่ายไม่ทันนะครับผมนี่คือเสาต้นที่หนึ่งต้นนี้มีความยาวที่สิบเมตรนะครับ ตอกลงไปแล้ว ตอนแรกก็ไม่ต้องตกใจนะครับมันจะนิ่มๆหน่อยนะครับผม มาอันนี้นะครับผมต้นที่หนึ่งตอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมันก็คือต้นสิบเมตรนะครับก็คือเสาชุดที่สองนะครับผมทีนี้ ต้นที่สองต้นนี้จะมีความยาวที่แปดเมตรนะครับ เดี๋ยวเขาจะยกขึ้นไปแล้วทำการต่อและเชื่อมตรงระหว่างรอยหัวเสาเพราะเขาจะมีแผ่นเพจรองไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนเขายกขึ้นกัน ต้นนี้ต้นนี้นะครับต้นนี้ตอกไม่ลงนะครับผม ช่วงนี้อย่าไปอยู่ใกล้มากนะครับอันตรายเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเสาจะล้มมาเมื่อไหร่นะครับผม อย่าไปอยู่ใกล้เป็นปลอดภัยที่สุดนะครับ อ่ะทีนี้เห็นรอยต่อตรงนี้ไหมครับผมแล้วเดี๋ยวพี่เขาจะทำการตั้งให้ได้ดิ่งเสร็จแล้วปุ๊บเขาจะเชื่อมรอบนะครับ หลักการจะเหมือนเข็มสปันไมโครพาย อ่ะอันนี้นะครับผมก็จะเป็นหัวเข็มนะครับที่เราจะทำการเชื่อมรอบนะพี่เขาก็เอาค้อนนะครับตอก ตอก ขี้ปูนออกนะครับเพื่อให้ให้เห็นแต่เนื้อแผ่นเหล็กนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะทำการเชื่อม เชื่อมรอบทั้งหมดเลยนะครับ มาครับผมมาดูวิธีการเชื่อมต่อเสาเข็มกันนะครับ นี่ครับผมพี่เขากำลังไล่เชื่อมจากแถบด้านฝั่งนู้นมานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาเชื่อมในร่องของ ไอ บี ด้วยนะครับ เนี่ยนะครับผมพี่เขาก็จะเชื่อมรอบแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับทั้งรอบด้านเลยนะครับ เพื่อ เวลาต่อเข้าไปปุ๊บมันจะได้ลดอาการแตกร้าวได้นะครับผมแล้วก็คือมันเป็นเสาเข็มต่อนะครับจะต้องเชื่อมให้แน่นนะครับผมเพื่อความปลอดภัยของตัวโครงสร้างนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมต้นนี้นะครับผมปลอดภัยแล้วนะครับเพราะว่าไม่สามารถตอกลงได้นะครับมันมีความเสี่ยงถ้าเราจะฝืนตอกอาจจะทำให้รอยต่อนะครับที่อยู่ใต้ดินตรงนี้นะครับระเบิดได้นะครับผมก็จะไม่เป็นผลดีต่อโครงสร้างของตัวบ้านนะครับ แล้วก็เมื่อเชื่อมเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับพี่ก็จะทำการตอกแล้วก็ test โบไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมตอกจนกว่าจะตอกไม่ลงนะครับแต่ว่าเราจะไม่ให้เขาฝืนมากเพราะว่าอันตรายนะครับใน อันตรายมากนะถ้าเกิดสมมติรอยต่อของเสาเข็มมันระเบิดนะครับผม โอเคครับผมงานเสาเข็มก็ประมาณเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวไงเรามาอัปเดตความคืบหน้าหน้างานอื่นๆกันต่อนะครับ ครับผมมาต่อกันเลยนะผมก็จะเห็นได้จากตรงนี้นะครับเข็มต้นนี้มันยาวทั้งหมดแปด แปดเมตรนะครับผมแต่ว่าตอกลงไปประมาณ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณห้าเมตรกว่าๆนะครับห้าเมตรกว่าๆหกเมตรไม่เกินนะครับผมก็เท่ากับว่ามันลงไปสิบกับ สิบกับสองเป็นสิบสองเมตรนะครับผมซึ่งตอกไม่ลงแล้วนะครับผมแล้วก็ต้นนู้นนะครับ หัวแตกนะครับต้นนี้ไม่เอ่อต้นนี้ต้นนี้หัวแตกนะครับแต่ต้นนี้ตอกฝืนจนตรงช่วงนี้ล้าวนะครับเราต้องหยุดนะครับเพราะเราไปต่อไม่ได้นะครับผม แล้วก็เสียเวลาไปอยู่ประมาณสองชั่วโมงนะครับเพราะว่าแมคโครแบตเตอรี่เสียนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับทำยังไงก็ไม่ติดต้องเรียกช่างมาจากปทุมนะซึ่งเป็นช่างของบริษัทมานะครับผมว่าอุบัติเหตุนะครับผมไม่มีใครอยากให้เกิด นะครับทางพี่ต่อต่อเข็มเขาก็เร่งให้เต็มที่นะครับผมซึ่งตามดีลจริงๆคือวันนี้ต้องเสร็จแต่ดูแล้ววันนี้ไม่จบแน่เลยนะผมต้องเป็นพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับ เสาเข็มที่สงสัยว่าทำไมถึงไม่สั่งให้พอดีนะครับผมไม่มีใครคำนวณได้เป๊ะๆนะครับว่าใต้ล่างจะเป็นยังไงนะครับผมเหมือนสองคู่หลังนะครับเหลือแค่เมตรกว่าๆเองนะครับผมแต่ว่าพอถึงมาข้างหน้าปุ๊บไม่เหลือนะครับแล้วก็มีต้นหนึ่งนะครับผมตอกลงไปเหลือแค่ประมาณห้าสิบเซนนะครับผมแทบแทบไม่ลงเลยนะครับผมซึ่งอะไรก็ตามที่มันอยู่ใต้ดินเราไม่สามารถเต็มที่ได้นะครับแต่ว่าโดยมาตรฐานก็คืออย่างน้อย standard จะต้องไม่น้อยเออ ต้องไม่น้อยกว่าสิบสองเมตรเอ้ยสิบสี่เมตรนะครับผมแต่ว่าในเมื่อต้นนี้เรา test แล้วปรากฏว่ามันไม่ถึงจริงๆนะครับตีจนฝืนจนจนหัวหัวเสาระเบิดแล้วนะครับที่ระยะสิบห้าเซนต่อเนื่องนะครับมันก็ยังไม่ลงนะครับจนหัวมีแรงเลยมีรอยร้าวด้านบนเราก็เลยไม่เสี่ยงนะครับก็เลยให้หยุดนะครับเดี๋ยวจะทำการตัดแทนนะครับ ก็ตอนนี้เหลืออยู่อีกทั้งหมดห้าหลุมรวมต้นนี้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาดูกันอีกที
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็หลังจากที่วันก่อนนะครับผมเราได้ทำการตอกเสาเข็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ มีปัญหานะครับผมเพราะว่าเราตั้งไว้ทั้งหมดสิบแปดเมตรนะครับผมแต่ปรากฏว่ามันตอกลงไปประมาณสิบสี่เมตรนะครับผมบางต้นก็แค่สิบสองเมตรนะครับก็เลยต้องทำการตัดเพราะว่า test โบแล้วยังไงก็ไม่ลงนะครับทำให้ เราเราฝืน นะครับพอเราฝืนมากไปปุ๊บตอนนี้หัวเข็มด้านบนมันมีการระเบิดนะครับเราก็เลยต้องหยุดนะครับเพราะว่าดินด้านบนแข็งแต่ว่าแนวด้านหลังนะครับผมลงไปเนี่ยเกือบจะเกือบจะได้สิบแปดเมตรเลยนะครับจะอยู่ที่สิบ สิบ สิบหกเมตรนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับก็วันนี้เดี๋ยวจะมาเคลียร์ในส่วนของเสาเข็มออกทั้งหมดนะครับจะตีผังทำขุด footing นะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้างานวันนี้ความคืบหน้ามากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่าอันนี้นะครับผมหลังจากที่ตอนเช้าเราได้เคลียร์ของในส่วนของเสาเข็มที่เราตัดออกทั้งหมดนะครับ ย้ายไปไว้ตรงบริเวณหน้าบ้าน ตรงนู้นนะครับ ตอนนี้ก็ไล่ ขุดตอม่อนะครับ เอกกับโทนะครับ ผมแล้วก็ ตอม่อตัวอื่นเริ่มมาแล้วครับผมตอนนี้ขุดได้สี่ตัวแล้วนะครับ ก็ทำการให้เจ้าแบงค์นะครับ ไล่ตัดหัวเข็มนะครับ เพื่อให้ได้ตามตำแหน่งของ footing ที่เราจะทำทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยว หลังจากนี้ผมจะถ่ายคลิปแบบเร็วๆนะครับ ผมแบบ real time นะครับ ให้เห็นถึงการทำงานนะเวลาเราขุด footing ขุดอะไรยังไงแบบไหนนะครับ ผมนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ครับผมก็ในที่สุดตอนนี้ก็ขุด footing เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ ผมจำนวน สิบห้า หลุมนะครับ ก็ตอนนี้ตั้งแผง ลาย footing ตัวหน้าบ้านนะครับ ทั้งหมด สี่ หลุม แล้วก็มาตั้ง ตำแหน่งของ เสาเอกนะครับ เสาโทซึ่งตรงนี้จะเป็นบันไดขึ้นและมีชั้นพักแล้วก็ขึ้นมาทางด้านนี้นะครับผมตรงนี้จะเป็นห้องนอนกับห้องน้ำนะครับ จะถูกแบ่งโซนกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงช่วงสาม footing หลุมตัวนี้ก็คือจะเป็นห้องครัวนะครับผมตอนนี้ก็ วางแบบ footing เสร็จแล้ว แต่ว่ายังไล่ระดับไม่เสร็จนะครับ นี่คือเสาเอกนะครับผมเอ้ยนี่คือเสาโทนะครับนู่นคือเสาเอก เสร็จเย็นเลยนะครับผมวันนี้ โหถ้าวันนี้ไม่ได้เปียกคู่ใจนี่เอาเรื่องนะครับผมให้เปียก คู่ทุกคู่ยาก บ้านตัวบ้านขนาดหกคูณเก้านะครับตัวบ้านขนาดหกคูณเก้าแล้วก็ห้องครัวขนาดสามคูณหกนะครับ เป็นบ้านคอนกรีตสองชั้นในงบประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับผมหนึ่งล้านห้าแสนบาท ราคานี้ไม่รวมแค่กระเบื้องและสุขภัณฑ์เท่านั้นนะครับผมก็เดี๋ยวยังไง ฝากเพื่อนๆไปคอยติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมอย่าลืมก็ไปดูที่ YouTube ให้ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ก็เก็บข้าวเก็บของให้เรียบร้อยก่อนครับเพราะว่าพอเรามืดแล้วมืดเลยนะยุงเยอะนะครับ งั้นก็วันนี้ขอลากลับก่อนสวัสดีครับ